ป่นปลาทูอีกแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าคราวนี้น่าจะอร่อย ดูเนื้อ ดูทุกคน ตัวใหญ่มาก แต่ว่าที่แบบไม่แบ่งนะ ใส่หมดนี่ละพี่น้อง ป่นปลาฉลามจ้ะ ป่นปลาฉลามทุกคน มันตัวใหญ่มาก แต่ว่าทิปก็คิดว่า ปริมาณพริกที่ทิปใส่ มันน่าจะ โอเคเลยอะ ก็คือเราไม่กินเผ็ดเนาะ แต่ว่าที่คั่วมาก็เยอะอยู่นะ น่าจะเหมาะกับปลาทูตัวนี้ โอ้ ปลาฉลาม น่าจะเหมาะกับป่นปลาฉลามนะ อืม เนื้อเยอะมากทุกคน ป่นก่อน เราต้องป่นปลาทูนี่แหละ ต้องอะไรเยอะ ตอนแรกว่าจะแกงเห็ด แต่ว่าป่นปลาทูก่อน เพราะว่าปลาทูเนี่ยได้มาตั้งแต่วันก่อนแล้วนะทุกคน คือย่างมาแล้ว ย่างมาแล้วเรียบร้อย ได้มาตั้งแต่วันก่อน เปิดไปเจอ เปิดไปเจออยู่ในตู้เย็นค่ะ ก็เลยพักเมนูแกงเห็ดเนาะ เพราะว่าแกงเห็ดนั่นคือเราได้เห็ดมาจากตลาดแล้ว แต่ว่า เราต้องไปเก็บผักติ้วไหมพี่น้อง ผักติ้วอยู่ข้างบ้าน ต้นผักติ้ว ถ้าเราจะทำเราต้องปีน ปีนต้นไม้ด้วยจ้ะ วัตถุดิบ อาหารชั้นสูงเนาะ ปีนขึ้นข้างรั้วนิดนึง แต่อันนี้คือ นี่ ป่นปลาทูจ้ะ ตัวของเขาอะไม่ใช่ปลาทูธรรมดาทุกคน ปลาทูยักษ์ ป่นปลาทูยักษ์นะทุกคนวันนี้ ก้างก้างก้างเหมือนเดิมค่ะ คัดก้างออกก่อน ก้างก้างก้าง ก้างกินบ่ได้เด้อจ้ะ วันนั้นเราตำแบบละเอียดไปเนาะ วันนี้เราไม่เอาละเอียดหรอก ก้าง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  อันนี้น้ำต้มแล้วนะคะ ใส่เข้าไป นี่เราใส่ตู้เย็นไว้ กินอีก เพราะว่าปลาทูตัวใหญ่ เราตั้งชื่อเขาว่า ป่นปลาฉลามค่ะทุกคน พอใส่กล่องไว้นี่ใส่ตู้เย็นนะคะ กินอีกคือ มื้อนี้ก็แค่นั้นพอแล้วก็กินผักเยอะๆเอา ไม่เปลืองเลยจ้า โอเคค่ะทุกคน เมนูที่หนึ่งง่ายๆ ไข่เจียวชะอมนะคะ แล้วก็อันนี้ ขาหมู พริกปลาทูนะคะ แล้วก็แล้วก็แล้วก็ แตงกับมะเขือ แล้วก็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  ผักดองค่ะทุกคน กิมจิ กิมจิบ้านเราผักดอง แล้วก็แล้วก็ นี่อึ๊บ นะคะ อันนี้ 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 แล้วก็ของหวานก็จะมี อึ๊บ ข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ ข้าวเหนียวทุเรียนเนาะ แล้วก็อันนี้ไอ้ เมื่อกี้ แทงโมแบบ ไม่ค่อยสวยงามนะคะ แต่ว่า เรียบร้อยแล้วง่ายๆทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคน เดี๋ยวทิพย์จะให้ดู ขาหมู ไข่เจียว แตงมะเขือป่นปลาทูไม่เผ็ดนะคะ แล้วก็ผักดอง ผักดองก็มีสองสองดองนี้ แล้วก็มีหอยแมงภู่ หอยแมลงภู่นะคะ แล้วก็ผลไม้ก็จะมีแตงโม มีข้าวเหนียวทุเรียน อือหือ โอเคค่ะทุกคนประมาณนี้เมนูอาหารเย็นของเรา ทานข้าวด้วยกันค่ะ